ยิ่งมีคนเห็นคลิปคุณเยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสขายได้มากขึ้นเท่านั้นครับ วันนี้จะสอนปักหมุดคลิปวิดีโอทำตามนี้ครับ นี่เลยครับ คลิปที่ปักหมุดจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะขึ้นคำว่าปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้ว อันนี้จะปักหมุดนะครับได้ทั้งหมด 3 อันนะครับ และคราวนี้เราจะมาทำกันครับว่าทำอย่างไร ยกตัวอย่าง สมมติว่าโอป้าชอบคลิปนี้ใช่ไหมครับ เรากดจิ้มไปที่คลิปของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่จุด 3 จุดตรงนี้ครับ อ้าวมือไปโดนนะครับ จุด 3 จุดนะครับ แล้วก็ไปคำว่าปักหมุดตรงนี้นะครับ เมื่อคุณกดคำว่าปักหมุดนะครับ มันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเนาะ กดคำว่าปักหมุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราปักหมุดได้แค่ 3 อันนะครับ และคลิปแบบไหนที่ควรจะปักหมุดนะครับ เดี๋ยวเราบอกอีกทีนะครับ ถามว่าคลิปที่ควรปักหมุดควรเป็นคลิปแบบไหนดีนะครับ อันดับแรกควรเป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะๆ อันที่ 1 หรืออันที่2นะครับอาจจะเป็นคลิปที่แนะนำตัวเราประวัติเรา หรือเราเป็นใครเราขายอะไรอยู่ เราเป็นแม่ทีมใหญ่เงี้ยเป็นต้นนะครับ อันที่ 3 อาจจะเป็นคลิปนะครับที่บอกเล่าถึงเทคนิคความ expert ของคุณเข้าไป อันที่4ครับเป็นคลิปที่อาจจะโชว์รีวิวของคุณ เช่น คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณนะครับ เช่น จากจนมาแบบปานกลางแล้วก็จากปานกลางมารวย อันนี้ก็ได้ครับ ข้อถัดมาครับอาจจะเป็นรีวิวของลูกค้า เช่นลูกค้าใช้ครีมแล้วหน้าขาวใส อันนี้ก็ได้ อันที่6ครับอาจจะเป็นกิจกรรมดีๆ กิจกรรมดีๆที่คุณมีกับในช่องของคุณนะครับ เช่นแบรนด์ของคุณเนี่ยมีโปรโมชั่น1แถม1คอลลาเจนคุณก็เอาขึ้นมานะครับได้นะครับ อันที่7นะครับเป็นคลิปที่คุณต้องการให้คนรู้ถึงบางอย่างที่อาจจะเป็นเทรนด์หรือการอัปเดตอะไรใหม่ๆ เช่นสมมติว่าคุณเป็นช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีไอทีรอบรู้เศรษฐกิจธุรกิจต่างๆ คุณต้องการอัปเดตให้โลกรู้ เช่น ตอนนี้มีบอทแล้วนะ มีบอทมาทำงานแทนมนุษย์แล้วนะ คุณก็อัปเดตให้คนฟัง หรือวันนี้ TikTok มีอะไรใหม่ คุณก็ปักหมุดไว้ได้นะครับ อันที่8นะครับก็คือคุณต้องการให้คนเสพอะไรในช่วงนั้น เช่น สมมติว่าเดือนนี้คุณจะสอนทำไข่ลูกเขยทั้งเดือน หรือตระกูลไข่เมนูตระกูลไข่ทั้งเดือน คุณก็ปักหมุดไข่ขึ้น เดือนหน้าคุณจะสอนแบบเกี่ยวกับแกงกะทิทั้งเดือน คุณก็เป็นแกงกะทิหรือจะเป็นอาทิตย์นี้ก็ได้ อันนี้เป็นต้นนะครับ หรือคุณต้องการโปรโมทอะไรบางอย่างเพื่อเป็น message ที่เข้าถึงคน เพราะว่าเวลาคนเข้าปุ๊บเขาจะเห็นสิ่งนี้ทันทีครับ3หมุดแรกนะครับ ถ้าคุณยังคิดไม่ออกก็เอาหมุดเดียวก่อนนะครับ ถ้าคิดออกก็เป็น3หมุดนะครับ ก็เลือกมานะครับ ไม่ได้ถามว่าบางคนถ้าไม่ได้ซีเรียสยอดวิวก็เอาเป็นสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารลูกค้าก็ได้ บางทีนะครับยอดวิวก็ไม่ได้ว่าจะต้องเป็นตัวเลือกที่คุณจะต้องมาปักหมุด อันนั้นเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือก แต่ถ้าคุณไม่ได้เลือกยอดวิวคุณอาจจะเลือกสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการสื่อสารกับลูกค้าก็ได้นะครับ ใครชอบเทคนิคนี้พิมพ์เลยครับว่าชอบครับ